พากินพาเที่ยวทำความรู้จัก 3 จังหวัดชายแดนใต้นะคะ นี่ก็เป็นอีกสิ่งค่ะที่เมธี ลาบานูนเขาลุยทำคอนเทนต์อยู่ในขณะนี้ใน Facebook Fanpage นะคะเมธี ลาบานูนยอดติดตามนี่สูงถึง 480,000 กว่า follower แล้วค่ะ ก็นำเสนอเรื่องราวต่างๆ ในช่วงที่ไม่สามารถทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็รับงานในวงการบันเทิงได้ การหันหลังให้กับเมืองกรุงไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดจังหวัดนราธิวาสพร้อมครอบครัวครั้งนี้นะคะ เพราะว่าช่วงหนึ่งพี่เมธีเขาบอกเจอปัญหาสุขภาพค่ะ รับงานไว้มากเกิน เดือนหนึ่งคือทัวร์คอนเสิร์ตเกือบทั้งเดือนนะคะ ร่างกายมันก็overload มันเข้าสู่ภาวะเครียดค่ะ หนักสุดนี่ถึงขั้นไม่กล้าขึ้นเวที คือคุณเมธีเปรียบเทียบเลยนะคะว่าอาการช่วงนั้นมันเหมือนกับคนกลัวความสูงคุณอภิยา คือไม่กล้าจะเดินหน้าแม้ว่าเวทีนี่ขึ้นมาไม่รู้กี่เวทีเนาะคุ้นเคยเป็นอย่างดี แต่มันเกิดความหวาดกลัวถึงขั้นมือสั่นหัวใจเต้นแรงนะคะ จากภาวะนี้ก็เลยทำให้คุณเมธีนี่แบ่งเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้น เพราะมองว่าสัดส่วนการทำงานมันก็ต้องพอดีกับชีวิตส่วนตัวด้วยค่ะ
อ๋อจากเราทำงานมาอาทิตย์หนึ่งเกือบ 6 วันใช่ไหม เราลองทำงานอาทิตย์หนึ่งสัก3 วัน4 วันแล้วได้ไปอยู่กับแม่แล้วได้ไปอยู่กับพ่อแล้วได้ไปอยู่กับลูกอะไรได้รู้นั่นคือวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องหาจุด balance ในชีวิตให้เจอ คนเราเวลามันเครียดแล้วมันเครียดสะสม รู้ตัว พอรู้ตัวทีนี้เอาเราวูบไปแล้วอะไรเงี้ยอยู่พอรู้ไปแล้วเราก็ต้องหาสาเหตุว่า เราวูบเพราะอะไรอะไรเงี้ยทุกอย่างปกติหมดเลยอะไรเงี้ยอ๋อมาจากการ ภาวะเรื่อง เครียดต้นตอมาจากไหนอ๋อเรารู้สึกว่า เราทำงานจนแบบ overload ร่างกายเรารับไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องหาจุด balance จุดทำงานจุดแบ่งให้กับครอบครัว จุดให้กับรักตัวเองจุดอะไรต่างๆต้องหาจุด center ของมันอย่างเงี้ยครับ
ช่วงที่ไม่มีงานจากโควิด-19 นะคะ คุณเมธีก็เหมือนกับศิลปินคนอื่นผันตัวไปทำอาชีพอื่นชั่วคราวค่ะ เปิดเพจเลยค่ะ สามบ่าวลาบานูนนะคะ ขายเครื่องปรุงอาหารเป็นแกงเหลืองแกงไตปลาค่ะ ส่วนมาตรการคลายล็อกที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็เปิดให้เล่นดนตรีสดในร้านอาหารได้ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมา คุณเมธีก็มองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยสำหรับอาชีพนักดนตรี ก็ถือว่าเป็นกลุ่มอาชีพแรกๆที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดค่ะ แต่การรับงานในตอนนี้ตนเองก็ต้องคิดให้หนักนะคะ เพราะว่าเกรงว่าการไปร้องเพลงตามร้านต่างๆ จะนำมาซึ่งคลัสเตอร์ใหม่ค่ะ
เห็นใจคนที่เป็นศิลปินนะครับเห็นใจจริงๆรัฐบาลต้อง ช่วยดูแล คือถ้า รับได้ถ้ารู้สึกว่าถ้าไม่ได้เป็นคนที่ต้นเหตุ ผมว่าศิลปินทุกคนเขาอยากจะรับ ถ้าเราไม่ได้เป็นต้นเหตุแต่ก็กลัวว่าพอรับแล้วทำให้คนมาชุมนุมเยอะอะไรต่างๆกลัวการเป็นต้นเหตุเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติถ้ารัฐบาลเขาอนุมัติสามารถทำให้เป็นเหมือนแบบ รับงานได้ศิลปินทุกคนคงดีใจนะครับแต่ก็ต้อง มีมาตรการที่มันชัดเจนต้องมีมาตรการที่มัน safe
ไม่นานมานี้ค่ะ วงลาบานูนเขาเพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่นะคะ ชื่อเพลงว่าท้าพายุค่ะ เพลงนี้พี่เมธีบอกว่าก็อยากจะให้คนฟังมีแรงสู้ต่อเนาะกับการที่ต้องเจอโรคระบาดเจอเรื่องต่างๆ เชื่อว่าวันข้างหน้าต้องดีกว่าเดิมนะคะ ก็ใน MV เปลี่ยนลุคไปด้วยนะคะเขาบอกว่ามาในสไตล์แบบวงร็อกยุค 90 80
ค่ะ เดี๋ยวนะไม่ใช่ผมจริงเนาะ
อันนี้ไม่ใช่สแลชนะ
วิกหรือเปล่า <laughs>